Yeah, I got the juice like a snow cone.
สวัสดีครับพบกับออยนะครับผมกับ Chawinx Channel นั่นเองนะครับผมวันนี้ออยจะพาทุกคนมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องน้องหมูป่านะครับที่คลอดลูกไปใน EP ที่ 6 ของเราที่ เรื่องมาเซอร์ไพรส์อีกนะครับสำหรับวันนี้ก็หมูป่าคลอดลูกอีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนไปชมด้วยนะครับ วันนี้มากับท่านผู้ชมคนเดิมนะครับนี่ตัวเดิม น้องไพก้านะครับ มาสำรวจหมูป่าเว้ย คุยกันด้วยนี่นี่นี่ โอ้ดูดิทุกคนเห็นไหมเนี่ยน้องอยู่ข้างในอ้าว อย่าเห่า ได้ยินเสียงไหมครับทุกคน EP ที่ 6 ของเรานะครับที่คลอดลูกไปก็คือมีคอกที่1ครับผมแล้วก็คอกที่2ตรงนี้ใช่ไหมครับสำหรับวันนี้ก็คือคอกที่3นะครับคลอดลูกอีกแล้วเดี๋ยวผมจะพามาดู นี่นะครับแถมทุกคนนี่นะครับ เพิ่งคลอดสดๆร้อนๆได้ประมาณ 2-3 วันนะฮะ นี่คือแม่น้องหมูนะครับอันนี้ไม่มีหมูเผือกเลยนะครับ มี1ตัว2ตัว3ตัวแล้วก็ตัวที่4อยู่ไหนเอ่ย ตัวที่4อยู่นี่นะครับผมกับตัวที่5นี่น่ารักมากทุกคนดูดิ <laughs> น้องมองกล้องได้ไหน say hi ดิ Hello Can you hear me น่ารักมากเลยทุกคน ว้าว ข้อที่3แม่แอบดุนะครับผมแต่วันนี้ก็คือยังไม่ได้ยินเสียงเลยฮะ ดูสิ ทั้งหมด5ตัวนะครับที่คลอดคอกที่3นะฮะ แต่หมดจะมีมาก ทุกคนแม่มันมาแล้ว ห่วงลูกมากนะครับคอกที่3แต่2คอกแรกไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้แอบน่ากลัว โอ้ตัวเล็กเห่าตัวใหญ่ คลอดไล่เลี่ยกันเลยนะครับคอก1คอก2คอก3สำหรับอาหารนะครับน้องก็กินง่ายอยู่ง่ายนะครับกินผักผลไม้กินหมดทุกอย่างเลยนะครับ โอเค ตะมุตะมีมากเลยทุกคน อยากกินนมแล้วเหรอลูก โอ้ไปนอนเฉยๆ ห้องนี้น่ารักดีนะครับทุกคนดูดิ ห้องนอนอากาศหนาว โอ้ขี้ตกใจเหมือนกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวพาไปอัปเดต2คอกที่คลอดก่อนนะครับผมไปกันที่คอกแรกกันเลยดีกว่านะครับ อยู่ด้านหลังของผมแล้ว นี่จ้าอ้าวไปไหนกันหมด ล่าสุดน้องไปไหน อ๋อน้องอยู่ข้างหลังหนุนออกไปตรงนู้นนะทุกคน มีทางออกพิเศษนะครับ อันนี้ก็อยู่แค่คุณแม่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวผมพาอ้อมไปดูแล้วกัน ไปกันเลย นี่ทุกคนมีต้นทุเรียนแล้วนะครับนึกว่ามันจะตายแต่มันก็ยังไม่ตาย มีคนไปก่อนแล้วมีตัวหนึ่งไปก่อนแล้ว เลี้ยงตามธรรมชาติครับอันนี้ไก่ ได้ มาอยู่ข้างหลังกันหมดเลย โอ้ยทำไมตัวนี้ดูตัวใหญ่ขึ้น มาแล้วลูก เฮ้ยมีตัวหนึ่งจะไปแล้วมั้ง ไทก้าอย่าเห่า อันนี้แล้วลูก เสียหายเพื่อนหน่อย ไท ก้า โอ้ยทุกคนสวยมาก โอ้ยน้องอ้วนมากเลยดูดิ มานี่เร็ว <laughs> อยู่กับพี่เหรอ <laughs> ฮัลโหล ตกใจ อ๋อเขามาทักทายเพื่อน ไทก้า เดี๋ยวจะเอาไปขังนะ นี่ทุกคนน้องอ้วนมาก มีตัวนี้กินอาหารนะครับ น้องหิว นี่นะครับคอกแรก ผ่านไปแป๊บเดียวโตขึ้นไวมาก มาแล้วมาแล้ว ทุกคนคอกที่2อยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวผมพาไปดู นู่นข้างๆกันเลย ตัวก็เริ่มโตขึ้นแล้วนะครับเพิ่งคลอดเอง อร่อยไหมลูก เอ้ามันไปหากันได้นี่นะ ตัวนั้นกระโดดมาเมื่อกี้ ไม่เอาลูก ตัวนี้น่ารักมาก Come on I am here.
<laughs> ตูดน่ารักมาก ล่าสุดข้ามไปคอกนู้นแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูคอกนู้นกันดีกว่า นี่นะครับ ใบไผ่ น้องวิ่งมาแล้ว ข้ามไปข้ามมา อ๋อแต่คอกนี้มันออกมาไม่ได้นะครับทุกคนหรือออกได้หรือเปล่าเดี๋ยวสิ ได้นะครับตรงนู้น มีไก่ด้วยนะครับ ตอนนี้มาแล้ว อันนี้ก็จะเห่าอย่างเดียวแล้วทุกคนดูดิ อ๋อเขาเสียหายเพื่อน ไทก้าอย่าแกล้ง มาแล้วมาแล้ว กลับมานั่งดูหมู คอกแรก เดี๋ยวผมพาไปดูคอกที่2ต่อเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย ใครมาเอ่ย นี่นะครับทุกคนข้อที่2 <laughs> น่ารักมาก โอ้กล้องไม่โฟกัส ทักทายหน่อย โอ้ได้เห็นใกล้ๆเลย น่ารักมาก ตาเอ๋ เต็มเลยทุกคนเลย เสียหายหน่อย นี่นะครับคอกที่2อ้าว เต็มเลย <laughs> พาหมามาดูหมู หมูมาดูหมา อันนี้ข้อที่2นะครับ โตไวมาก ฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดี โอ้ยคอกนี้เชื่องมากเลยนะครับ คอกที่2น้องไม่กลัวเลยครับ ทำอะไรกันอยู่เอ่ย <laughs> น้องกินอะไรครับทุกคน ใกล้ๆแล้วตะมุตะมีมาก นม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  รองเท้าน่ารักมาก คุณแม่ข้อที่2กินอะไรเอ่ย ตัวนู้นก็กินฮะ Eating time. Hello guys. Hello. นี่น้องหาอะไรกินทุกคนดูดิ ตรงนั้นมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย โอ้ กินอะไรกัน น่ารักจุง ทุกคนเราแอบเอาโทรศัพท์เข้าไปข้างในนะยื่นเข้าไปข้างใน ว้าว ชีวาว่ามันเห่าเก่งจังเลย นี่อะไรกันเนาะ นี่จะกินกล้องเราไม่ได้นะ อยากอุ้มจังเลยน่ารักมาก ไทก้าได้ยินไหมเสียงอะไร ฮะ โอ้ยน้องมาสำรวจกล้องเราแล้ว น่ารักมาก ตกใจ โอ้อันนี้ก็ส่องใหญ่เลยอยากเห็น เห็นไหมคะ ไทก้าเห็นไหม เป็นไงกันบ้างล่ะครับทุกคนสำหรับ EP ที่ 7 วันนี้นะครับสำหรับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะฮะสำหรับวันนี้ออยต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบาย